เจริญพร วันนี้เรามา ศึกษากันเรื่องโรคมะเร็ง แต่โรคมะเร็งทาง ด้านร่างกายมีคนกล่าวไว้เยอะแล้ว งั้นวันนี้โรคมะเร็งที่จะพูดถึงเลยจะขอพูดถึงในแง่ที่ว่า เป็นโรคมะเร็งองค์กร คือแทนที่ว่ามองว่าเป็นมะเร็งของคนคนหนึ่งนะ อยากให้มองว่าถ้าหากว่าองค์กรองค์กรหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นเสมือนสิ่งมีชีวิต มะเร็งในองค์กรก็มีสิทธิ์อาจจะเกิดขึ้นมาได้เราจะมีวิธีในการป้องกันแก้ไขได้อย่างไร มาดูเทียบเคียงกันนะกับมะเร็งของร่างกายคนเนี่ย คือมะเร็งร่างกายคนเหตุหลักๆเขาสรุปไว้4อย่างคือ 1. เกิดจากมีการรับสารพิษเข้าไปในร่างกาย จริงๆร่างกายก็มีสารพิษอยู่แล้วล่ะ แล้วก็จะต้องมีกระบวนการในการขจัดสารพิษเช่นว่าตับทำหน้าที่ขจัดสารพิษเนี่ย แต่บางทีพอระบบการทำงานขจัดสารพิษมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ปุ๊บมันก็มีปัญหา อันที่สองคือ การขจัดเซลล์ผิดปกติ เพราะร่างกายคนเรามีเซลล์มากมายเป็นล้านๆเซลล์เลยเนี่ย ใน1วินาทีนะจะต้องมีการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์เก่าทั้งร่างกายเราเนี่ยประมาณ25ล้านครั้ง วินาทีเดียวนะต้องสร้างเซลล์มาทดแทน25ล้านครั้งเพราะเซลล์ในร่างกายของเรามันเยอะมาก เห็นพอมีการสร้างเซลล์ใหม่เหล่านี้ในกระบวนการสร้างเซลล์ใหม่นี้เองมันมีโอกาสที่จะเกิดการเพี้ยนขึ้นมาได้ เซลล์ที่สร้างขึ้นมาใหม่มันผิดปกติร่างกายก็จะต้องตรวจจับให้ได้แล้วก็มีกระบวนการขจัดเซลล์ที่ผิดปกติออกไป อันนี้ก็เป็นปกติโดยทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดกระบวนการในการขจัดเซลล์ผิดปกติมันทำงานไม่ work เนี่ย เซลล์ผิดปกติมันก็เกิดขึ้นมาแล้วมันอยู่ได้แล้วมันก็เติบโตไปเรื่อยๆปั๊บเลยกลายเป็นมะเร็งขึ้นมาเลย สารพิษขจัดออกไปไม่หมดมันมากเข้ามาเข้ามันก็ไปกระเทือนเซลล์เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเซลล์ผิดปกติมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันจะโยงต่อเนื่องกัน ทั้งสองกรณีนี้เป็นได้ทั้งเกิดจากยีน กรรมพันธุ์หรือเกิดจากสิ่งแวดล้อม เช่นว่าสารพิษเกิดจากยีนที่ทำให้การขจัดสารพิษทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ก็ได้อาจจะเกิดจากการที่เราเองรับสารพิษเข้าไปเยอะเกินไปก็เป็นไปได้มันได้ทั้งสองแบบแล้วสารพิษที่รับเข้าไปมากๆก็เลยไปกระตุ้นให้เกิดการผิดปกติของการแบ่งเซลล์เนี่ยก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน อันที่สามคือ เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันทำหน้าที่ที่ไม่ดี คือคนเราทุกคนต้องมีภูมิคุ้มกันนี่ใช่ไหม เอาร่างกายทำสิ่งผิดปกติขึ้นมาภูมิคุ้มกันก็ไปจับละแล้วขจัดสิ่งนั้นออกไปเม็ดเลือดผิดปกติขจัดออกไป เอาเซลล์ในที่ต่างๆร่างกายผิดปกติก็มีกระบวนการไปจับแล้วก็ขจัดออกไปนี่เป็นต้น แต่พอภูมิคุ้มกันมัน อ่อนแรงลง การขจัดสิ่งผิดปกติมันทำได้น้อยลงปั๊บเกิดปัญหามีสิทธิ์เป็นมะเร็งได้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว ถ้าถามว่าทำไมภูมิคุ้มกันมันถึงอ่อนกำลังลงล่ะ บอกสาเหตุหลักเลยเกิดจากการเครียด พักผ่อนไม่พอเครียดร่างกายอ่อนล้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยระบบต่างๆก็รู้สึกว่าอ่อนกำลังลง ถึงคราวมีอะไรผิดปกติขึ้นมาปั๊บมันก็สู้ไม่ไหวจัดการไม่ได้ เนี่ยที่3นะภูมิคุ้มกัน อันที่4เนี่ยก็คือเรื่องของอาหารที่เราเองบริโภคเข้าไป เพราะมันเข้าไปในตัวโดยตรงเลยเนี่ย อาหารที่เราบริโภคเข้าไปปั๊บถ้าเกิดเป็นอาหารที่ไม่เหมาะสม มีสารที่มีโอกาสก่อมะเร็งในนั้นเยอะเนี่ย ก็มีสิทธิ์ทำให้เกิดโรคได้มาก เนี่ยที่มีการกล่าวไปแล้วว่าของทอดเนี่ยไม่ค่อยดีนะ มันทำให้เกิด การเปลี่ยนเป็นสารโพลิเมอร์แล้วไปทำลายร่างกายอะไรเยอะแยะเนี่ยไปเกาะทำอวัยวะส่วนต่างๆกระตุ้นให้เกิดเซลล์ผิดปกติขึ้นมาได้มาก ทั้ง4ข้อสังเกตว่ามันไม่ได้แยกขาดจากกันนะมันโยงใยกัน สารพิษ ที่เกิดขึ้นหรือรับเข้าไปในตัวเยอะไม่ว่าจะอากาศเป็นพิษน้ำเป็นพิษก็แล้วแต่มันก็มีโอกาสเข้าไปสะสมในร่างกายแล้วนำไปสู่ข้อ2คือกระตุ้นให้เกิด การสร้างเซลล์ใหม่ที่ผิดปกติขึ้นมาได้ และพอภูมิคุ้มกันบกพร่องอ่อนกำลังลงเพราะพักผ่อนไม่พอเพราะเครียดก็จะทำให้กระบวนการในการขจัดเซลล์ผิดปกติเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ไม่ดีเซลล์ผิดปกติก็เลยเจริญเติบโตมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นมะเร็ง ข้อ4อาหารที่เราบริโภคก็เป็นตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดสารพิษกระตุ้นทำให้เกิดเซลล์ผิดปกติได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วกลายเป็นมะเร็งในที่สุดนั่นคือกระบวนการในการเกิดมะเร็งของคนเราโดยทั่วไป คราวนี้มาดูในองค์กรนะ มะเร็งองค์กรลักษณะคล้ายๆกันเลย มาดูว่าเกิดขึ้นยังไงแล้วจะแก้อย่างไรโดยยืมตัวอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีการที่พระองค์บริหารองค์กรคณะสงฆ์ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลว่าทำได้อย่างไรจึงทำให้สงฆ์เป็นปึกแผ่นแล้วสามารถสืบทอดจนถึง 2,000 กว่าปีในปัจจุบันนี้ได้ คือเริ่มต้นเนี่ยถ้ามองในองค์กรนะ สารพิษมันก็มีมาตลอดแหละ ทำให้เกิดเป็นความคิดความเข้าใจที่ผิดๆเป๋ออกนอกทางนั่นเป็นมลพิษทางใจซึ่งถ้าทิ้งไว้ก็จะทำให้องค์กรปั่นป่วนได้ พระองค์ทำยังไงเอ่ย พระองค์ทำด้วยแก้ด้วยวิธีการว่า ให้คำสอนพร่ำสอน บ่อยๆให้เกิดความเข้าใจที่ตรงทั้งหมดว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกที่ควรที่ดีเพราะอะไรให้เหตุให้ผลชี้ตลอดทั้งพระชนชีพพระองค์คือการอบรมพร่ำสอน พวกเราในการบริหารองค์กรเนี่ย จะต้องใช้การสื่อสารที่ดี ระหว่างผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานทั้งหมดในองค์กรเลย เรามีวิธีการเช็คง่ายๆว่าเรามีระบบการสื่อสารอะไรดีพอหรือเปล่าคือสังเกตว่าในองค์กรมีข่าวลือไหม ถ้าองค์กรไหนข่าวลือเยอะนะแสดงว่าระบบการสื่อสารมีปัญหาละ ถ้าเพิกเฉยทิ้งไว้โอกาสเกิดมะเร็ง จะเกิดขึ้น ผู้บริหารตัดสินใจอะไรจะทำอะไรองค์กรจะไปในทิศทางไหนต้องมีการสื่อสารกับพนักงานเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา ให้เขาเข้าใจเหตุผลที่มาที่ไป พอทุกคนเข้าใจเห็นภาพทั้งหมดตรงกันเนี่ยองค์กรก็จะรวมเป็นเอกภาพเพราะเอกภาพมันเริ่มต้นจากความคิดก่อน แต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจ ก็ตีความกันไปเองต่างๆนานาปั๊บผลก็คือคิดกันไปคนละทิศคนละทางคิดแล้วพูดต่อก็กลายเป็นข่าวซุบซิบข่าวลือยิ่งถ้าเกิดมีคนเจตนาไม่ดีมาปล่อยข่าวลือเข้าไปด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยแต่องค์กรไหนระบบการสื่อสารดีทุกคนรู้ว่า จะต้องฟังใคร จะฟังข้อมูลจากที่ไหนที่เชื่อถือได้มากที่สุดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วจะอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเข้าใจทุกอย่างอย่างกระจ่างแจ้งใครจะมาปล่อยข่าวลืออะไรไม่ work ไม่สำเร็จเอกภาพเริ่มต้นจากที่ความคิดซึ่งจะเกิดขึ้นมาจากข้อมูลที่ ถูกต้อง ซึ่งมาจากการสื่อสารที่ดี เห็นผู้บริหารจะต้องใส่ใจในความสำคัญเรื่องนี้นะ นี่เป็นประการที่หนึ่งป้องกันมลพิษทางใจเข้ามาระบาดในองค์กร ข้อที่สองคือ การขจัดเซลล์ที่แปลกปลอม ร่างกายยังต้องสร้างเซลล์ใหม่วินาที25 ล้านครั้งนี่นะ และในจำนวนนั้นก็แน่นอนว่าเยอะๆมันก็ต้องมีเซลล์ที่มันผิดปกติบ้างในการแตกตัวเหมือนกัน องค์กรรับสมาชิกเข้ามามากๆเนี่ยก็จะต้องมี สมาชิกที่ผิดปกติผสมเข้ามาด้วยเนี่ยคือไปกับหมู่พวกไม่ได้ผสมมาแน่นอนเลย มากบ้างน้อยบ้างก็ต้องมีวิธีการในการบริหารจัดการตรงนี้ให้ดี มีคนที่ทำไม่ถูกต้องขึ้นมาจะทำยังไงบ้างเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ใช้วิธีการวางกรอบ วินัย ไว้อย่างรัดกุม ทั้งหนักทั้งเบาถ้าทำอย่างนี้พระองค์ก็จะบอกก่อนไม่ถูกนะคนทำครั้งแรกพระองค์ก็จะถือว่าเป็นเรียกว่าอาทิกรรมิกะ ก็คือถือว่าเป็นต้นบัญญัติยกประโยชน์ให้จำเลยแต่ว่าก็วางระเบียบจากนี้ไปใครทำอีกไม่ได้นะแล้วค่อยๆบัญญัติวินัยขึ้นมาทีละข้อทีละข้อโดยมีที่มาที่ไปทุกข้อ ถ้าอยู่ตู้มเดียวประกาศมีระเบียบขึ้นมา300ข้อเป็นไงเอ่ย คนก็โอ้โหเห็นแล้วเยอะเหลือเกินเนี่ยไม่รู้ที่มาที่ไปทำไมมากไปหรือเปล่าเข้มไปไหม แต่พอทุกข้อมันมีเหตุที่มาที่ไปทั้งนั้นตอบได้เหมือนกับหลักการและเหตุผลในการบัญญัติระเบียบข้อนั้นๆป๊อปเนี่ย บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ด้วยปุ๊บเนี่ยคนมีแนวโน้มจะยอมรับเนี่ยสูง แล้วก็พอตั้งกติกาขึ้นมาแล้วนะใช้จริงๆพบว่าไม่ work ต้องมีการปรับเนื้อหาพระองค์ปรับเลยนะเรียกว่าเป็นอนุบัญญัติเนี่ยปรับเป็นระยะระยะจนกระทั่งสมบูรณ์แล้วใช้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน งั้นองค์กรแต่ละแห่งก็จะต้องมีกฎระเบียบกติกาที่ชัดเจนเหมือนกันมีที่มาที่ไปเป็นเหตุเป็นผลสอดคล้องสถานการณ์ให้ทุกคนถือปฏิบัติเหมือนกันหมดทั้ง องค์กร ใครทำไม่ถูกต้องก็ว่าโดยกติกา หนักเบาแค่ไหนอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น ถ้าทำอย่างนี้4ข้อเอาอาบัติปาราชิกต้องขาดจากความเป็นพระเลยนะพระองค์ก็บอกไว้ชัดเจนใครทำปุ๊บก็ต้องขาดจากความเป็นพระพ้นจากความเป็นสมาชิกภาพของ องค์กรคณะสงฆ์ไป อันนี้สังฆาทิเศษนะไปทำผิดเข้าเนี่ยต้องไปอยู่กรรมนะคล้ายๆโทษจำคุกทางโลกเนี่ยอ่ะ ก็เป็นที่รับทราบทั่วไปใครทำผิดก็ต้องไปรับ ผ่านกระบวนการในการทำตัวเองให้บริสุทธิ์ตามที่พระองค์กำหนดเอาไว้ อันนี้ทำผิดเข้าต้องสละของที่เกี่ยวข้องก่อนนะแล้วก็ รับว่าทำผิดไปจริงจากนั้นจะไม่ทำอีกอันนี้พ้น อันนี้ถ้าทำผิดเข้าต้องบอกกับสมาชิกท่านอื่นให้ทราบแล้วก็ตั้งใจปรับปรุงตัวเองนะแล้วก็จะพ้น มีหนักมีเบาแยกกันไปตามแต่ว่าเรื่องราวที่กระทำเป็นเรื่องอะไรพูดได้ง่ายว่าให้กฎระเบียบขององค์กรชัดเจนมีเหตุมีผล มีที่มาที่ไปที่ทุกคนรับทราบแล้วก็ยอมรับถือปฏิบัติตรงกัน วินัยนี่เองจะเป็นตัวกรองหมู่คณะ ตัวกรองสมาชิกใครที่ถือเป็นเซลล์ที่ผิดเพี้ยนเข้ามาเป็นสมาชิกที่ไม่ปกติเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะถูกวินัยเป็นตัวกรองและคัดแยก วินัยก็จะเป็นเสมือนหนึ่งคล้ายๆกับภูมิคุ้มกันให้กับเราเองไปในตัวด้วย นั่นเป็นอย่างนั้น พระองค์กล่าวเลยว่าพระองค์จะปฏิบัติต่อสงฆ์ทั้งหลายนะ ไม่ได้ทำอย่างทนุถนอมนะเหมือนฉันปั้นหม้อทำกับหม้อดินที่ยังดิบๆอยู่เนี่ย จะปั้นหม้อขึ้นมาเราเคยเห็นใช่ไหมเขามีเป็นแท่นหมุนเนี่ยเอาดินเหนียวมาวางค่อยๆปั้นขึ้นมาเนี่ยตอนมันยังดิบอยู่ต้องค่อยๆทนุถนอมเพราะว่ามันเปลี่ยนรูปแบบได้ง่าย จนกระทั่งพอทำเป็นรูปร่างเข้าที่เข้าทางเสร็จแล้วไปเผาถึงออกมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามพระองค์จะไม่ทำอย่างทนุถนอมอย่างนั้น แต่พระองค์จะกระนาบแล้วกระนาบอีกไม่มีหยุด ชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารผู้นั้นจึงจะทนเราได้ เห็นวินัยเนี่ยตั้งให้ดีเข้มงวดกวดขัน แต่ว่ายุติธรรมสำหรับทุกๆคน อย่างนี้แล้วก็จะรักษาเอกภาพในองค์กรได้อย่างดีสำคัญข้อแรกด้วยนะ ให้เกิดความเข้าใจเห็นไหม ทุกคนจะมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยข่าวสารถึงกันหมดรู้ว่าตัดสินอย่างนั้นเพราะอะไรทำเรื่องนี้เพราะอะไรไม่ทำเพราะอะไรควรจะยังไงระบบการสื่อสารดีกติการะเบียบทุกอย่างในองค์กรดีโอกาสจะเกิดมะเร็งน้อย ข้อที่3คือ เรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ตัววินัยก็เป็นภูมิคุ้มกันอันหนึ่งนั่นแหละแต่บางทีภูมิคุ้มกันเนี่ยมันอ่อนกำลังได้จะอ่อนเพราะอะไร ถ้าในแง่มะเร็งในร่างกายคนแล้วก็ภูมิคุ้มกันจะอ่อนลงไปได้บางทีมันเกิดจากวางวินัยไว้ไม่ดีคือเกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ย ต้นแบบมันไม่ดีวางไม่ดีนี่ก็ตัวก็ต้องไปปรับแก้ให้มัน ถูกต้องสมบูรณ์ขึ้นแต่บางที ต้นแบบดีตัวยีนไม่มีปัญหากรรมพันธุ์ไม่มีปัญหานะตัววินัยวางไว้ดีแล้วถูกต้องแล้วแต่เกิดจากว่าตัวคนคนนั้นเนี่ย เครียด เช่นพักผ่อนน้อย แล้วก็มีเรื่องกลุ้มใจมากเครียดขึ้นมาระบบการทำงานร่างกายมันรวนไปเลยภูมิคุ้มกันเลยรวนไปด้วย องค์กรก็เหมือนกัน บางทีกรอบวินัยทำไว้อย่างดีแต่พนักงานเจ้าหน้าที่เกิดความเครียดในองค์กรขึ้นมาถึงปั๊บเนี่ยเลยไม่ค่อยอยากจะทำตามวินัยนั้นแล้วเนี่ยมันก็เกิดรวนขึ้นมาอันนี้ก็เป็นไปได้ ถามว่าแก้ยังไง ต้องให้สมาชิกในองค์กรเนี่ยรู้จักการ พักใจด้วย ดีที่สุดคือ สร้างบุญ ปฏิบัติธรรม ทานศีลภาวนาเนี่ยทำให้ดีเถอะพอบุญหล่อเลี้ยงใจปุ๊บใจจะผ่องใสสว่างไสวชุ่มใจชื่นใจแล้วเนี่ยจะมีพลังใจทำในสิ่งที่ดีๆกันต่อไป แล้วบุญกุศลเนี่ยสิ่งที่ดีงามนี้ก็จะหลอมรวมใจทุกคนให้เป็นหนึ่งเสริมเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นผู้บริหารองค์กรทุกท่านควรจะ เป็นผู้นำ ให้สมาชิกในองค์กรของเราเองได้ประพฤติปฏิบัติธรรมพอใจนิ่งๆใจนุ่มนวลผ่องใสเนี่ยแล้วก็ปัญหามันจะหมดไปโดยปริยายบางทีไม่ต้องไปทำอะไรมันหมดของมันไปเองเลยนะ เรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กก็จะกลายไม่มีเรื่องไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใจมันหยาบ เหมือนภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วเราก็เป็นไงเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นี่ก็แตกกันไปเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การพักใจด้วยการปฏิบัติธรรม ด้วยทานศีลภาวนาบุญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น ข้อที่4คือ เรื่องอาหารที่บริโภคเข้าไปแล้วก็มีอาหารที่ไม่ดีไปกระตุ้นให้โอกาสเกิดเซลล์ผิดปกติขึ้นมาสูงเนี่ย ในแง่องค์กรก็เหมือนกับว่าการบริโภคสื่อเข้าไปนั่นเอง บริโภคข้อมูลข่าวสารบริโภคสื่อซึ่งตอนนี้มันมีข้อมูลรอบตัวเราเยอะไปหมดเลยเนี่ย ถ้าหากปล่อยให้ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ดีหลุดเข้ามาในองค์กรได้เยอะ นั่นก็จะทำให้โอกาสเพี้ยนเกิดมะเร็งเนี่ยสูง อันนี้จะไปสัมพันธ์กับข้อแรกนะมันจะโยงใยกันเนี่ย เพราะเป็นช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดความคิดแปลกๆเพี้ยนๆทำให้ใจหยาบกระด้างภูมิคุ้มกันเลยอ่อนกำลังลงไป ทำให้ไม่อยากปฏิบัติตามระเบียบวินัยที่มีเอาไว้เนี่ยมันจะรวนไปหมดถ้าหากว่าข้อมูลสื่อที่ทำให้ใจหยาบหลุดเข้าไปได้ ฉะนั้นสมาชิกในองค์กรจะดีได้ผู้บริหารองค์กรก็ต้องรู้จักในการ บริหารจัดการเรื่องข้อมูลข่าวสารเรื่องสื่อเนี่ยให้ดีด้วย เราอาจจะนึกว่าโอ้ช่องทางสื่อมันเยอะเหลือเกินเราจะจัดการยังไงล่ะอันนี้ เป็นเรื่องที่ผู้นำในองค์กรจะต้องคิดหาวิธีการและคุณพ่อคุณแม่บริหารองค์กรครอบครัวเนี่ยเอ๊ะทำไงลูกเราจะดีได้นะเช็คอย่างนี้ให้ดีเถอะ ถ้าหาวิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมเนี่ย เอ๊ะสื่อเข้ามาถึงต้องทำยังไง โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตตอนนี้มันถึงทุกประตูบ้านอยู่ถึงทุกห้องนอนเนี่ยจะจัดการยังไงดีต้องอาศัยกระบวนการแต่ต้นไงพูดคุยให้ลูกเข้าใจชี้เหตุชี้ผลให้ดีโดยเราต้องเข้าใจเด็กก่อนด้วยนะ เสร็จแล้วเนี่ยวางกติกาให้ดีให้รัดกุมถูกต้องสอดคล้องความเป็นจริงไม่ใช่ว่าวางจนเข้มเกินไปถึงเวลาจริงทำไม่ได้ไม่ใช่ กติกาที่สอดคล้องกับความเป็นจริงมีเหตุมีผลจนลูกก็เข้าใจและยอมรับว่าอย่างนี้ถูกต้องดีก็ให้ลูกเองอยู่ใกล้พระ ให้ได้ไปวัดได้ปฏิบัติธรรมจนเด็กเองก็มีใจที่นุ่มนวลยินดีจะปฏิบัติตามระเบียบถ้าอย่างนี้แล้วก็การ บริหารควบคุมเรื่องสื่อที่ไม่เหมาะสมอย่าให้เข้ามาทำลาย ลูกของเราทำลายครอบครัวเราถึงจะเป็นไปได้มันต้องใช้4อันเนี่ยประกอบกันเลยนะ ไม่ใช่ว่าแยกส่วนทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะทำยากแต่พอเกิดทั้ง4อย่างประกอบเข้ามาแล้วเราก็จะทำได้ ผลคือทั้งบ้านสงบร่มเย็น พ่อแม่ลูกทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันเดินไปในทิศทางเดียวกันลูกทำอะไรขึ้นมาปุ๊บสำเร็จสำเร็จพ่อแม่ก็ชื่นใจพ่อแม่เองก็ทุ่มเททำงานลูกเห็นพ่อแม่ทำงานก็มีกำลังใจเนี่ยต่างฝ่ายต่างเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ครอบครัวก็เจริญก้าวหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่สว่างไสว ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านก็เช่นเดียวกันพนักงานทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทำงานอย่างมีความสุของค์กรก็เจริญก้าวหน้าผลลัพธ์ตอบแทนทุกคนรายได้รายรับก็เพิ่มขึ้นทุกคนก็มีความภาคภูมิใจในองค์กรเป็นเอกภาพสามัคคีกันไม่มีเลื่อยขาเก้าอี้ตั้งกลุ่มตั้งก๊ก เป็นก๊วนขึ้นมาเหมือนกับเป็นมะเร็งย่อยๆเลยขึ้นมาเนี่ยไม่มีอย่างนั้นเห็นทำงานอย่างเป็นสุข มีผลลัพธ์ตอบแทนที่ดีทั้งบริษัท องค์กรทั้งเจ้าหน้าที่พนักงานแล้วก็ ทำอย่างสบายใจด้วย บุญกุศลก็ยังเกิดขึ้นด้วยเนี่ยเพราะได้สร้างบุญสร้างกุศลทั้งทานศีลภาวนาตลอดต่อเรื่อง ถ้าอย่างนี้แล้วก็นี่คือการเป็นการป้องกันมะเร็งในองค์กรที่ดีมากๆเลยแล้วก็ ทำให้ องค์กรนั้นเป็นองค์กรที่สุขภาพดีแข็งแรง เจริญพร